มศิษย์ผมท่งศิษย์บ่ได้ทรงอาจศิษย์บ่ได้ประมาทคู่เห็นห้อยปอศิษย์กลุ่มดูเห็นห้อยคู่ศิษย์กลุ่มกาบเห็นห้อยคู่อาบน้ำศิษย์ป้ายน้ำใส่หัว คู่อาบไตศิษย์บ่ได้อาบเหนือศิษย์น้ำพอผู้ขาพอน้ำคู่สาธุสาธุฝูงขาทั้งหลายขอโอกาสอาราธนาลุกขเทวดาเจ้าทั้งพระอินทร์พระพรหมพญายมราชพระเสตปะพระมหาประธานเจ้าทั้ง18พระคัมภีร์พระสังคีนีพระลีพังคะจงได้เสด็จลงมาในยมสมพรแห่งฝูงขาทั้งหลายฝูงขาทั้งหลายเหล่านี้มีใจใส่ศรัทธามีมาลาดังดอกไม้หอมห้วยเฮามาบูชา แต่พระธรรมเจ้าทั้ง84,000พระธรรมขันธ์ขอให้พระองค์จงได้เสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงขาทั้งหลายฝูงขาทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าสาธุสาธุ